สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาคราฟยาและวิ่งไปขายยากันนะครับผม เป็นการหาเงินแดง ปกติถ้าเราแบบยังไม่มี <coughs> กุญแจแดงนะผมเราจะไม่สามารถคราฟยาได้แล้วก็ ขายชาแทนนะผมเราต้องเก็บใบกัญชาแล้วก็เอาไป โปรเซสให้มันเป็นถุง นี้ผมมีกุญแจแดงแล้วผมจะขายยานะผมเพราะว่าเงินมันจะ เยอะกว่านะผม การคราฟยาใช้ใบกัญชานะผม3ใบ แล้วก็ใช้ใบอะไรไม่รู้ตรงเนี้ย2ใบนะผมคือไปเก็บมานะผมเก็บ แล้วก็ใช้เงิน100บาทในการค้าเป็นยาแดงนะผม นี่ครับผมเราต้องมีกุญแจแดงก่อนนะ นี่ครับผมคราฟเลยแล้วก็จะเสียเงินไป100บาท ส่วนการหา NPC ก็จะ อยู่ตามซอกๆนะผมอยู่ตามซอกๆ ไปแต่ผม <coughs> นะครับ 5 3 2ไปหานะผม ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าหรือว่าถ้าโดนตำรวจไล่นะครับผม โดนตำรวจไล่ผมหนีตำรวจไม่เก่งนะผมอาจจะโดนจับไว ตอนนี้ตำรวจมีอยู่2คนนะผมการขายชาขายยาต้องมีตำรวจ2คนขึ้นไปนะผม ไปพร้อมๆกันเลยนะผม เดี๋ยวลองขับไปเรื่อยๆนะผมจะไม่ตัดคลิปนะผม น้ำมันก็จะหมด ถามว่า NPC เราจะหาได้ยังไงนะผมมันก็อยู่ตามซอกๆเราต้องขับรถแบบซุกซนหน่อยนะ ปกติผมก็หาไม่เจอเลยนะถ้ามี เด็กใหม่นะผมเหมือนเขาสมัครเข้ามาใหม่นะแล้วก็ มาบอกนะผมแบบเขาชอบขับรถในเมืองแล้วเขาเจอเขาก็จดเอาไว้ ก็เลยรู้ประมาณไม่กี่จุดนะผม ไปเดี๋ยวไปดูกันขอเติมน้ำมันก่อนนะผมน้ำมันจะหมด เติมก่อนนะผม ไปดูกันนะผมว่าจะขายได้หรือเปล่าโดนตำรวจไล่หรือเปล่านะ แล้วก็อีกงานหนึ่งก็เป็นการจกปูนนะผมจกปูน เดี๋ยวคลิปหน้านะผม ก็จกปูนอาจจะจกไม่ค่อยทันเขานะผม คนจกกันเยอะมาก อันนี้ผมว่าขับรถหา NPC นะผม โอ้โหรถพ่วง มันก็อยู่ตามซอกๆครับผมลองขับรถหาดู ตามซอกๆบ้านอะไรอย่างนี้ บางทีเจอก็ขายไม่ได้นะผมแบบว่ามีคนขายไปแล้วมันก็จะขายไม่ได้นะ บางคนเขาก็ใช้มอไซค์นะผมขับหามันจะ เนี่ย NPC ประมาณนี้จะยืนอยู่ประมาณนี้ถ้าขายได้นะเราคลิกที่ตัวมันนะผมมันจะมีขึ้นมาให้เลือกว่าเราจะขายชาหรือขายยาแดงหรือขายอะไรนะผม เมื่อกี้มันขายไม่ได้นะผม มีคนขายไปแล้ว คนขายกันเยอะนะผมมีรถแรงๆมาขายกันนะพวก R34 R35 หลายคันเลยนะ จะขายไม่ค่อยทันเขานะผม รถเขาแรงกว่าและเขารู้จุดดีกว่านะ ส่วนการทำงานหางานอื่นๆนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป เรื่อยๆนะผม อันนี้ก็เป็นช่องน้องใหม่นะผมขอฝากกดติดตามฝาก กดไลค์กันด้วยนะครับผมGTA ออนไลน์นะผมก็เล่นเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแรกแล้วก็ครั้งแรกเลยนะผมแต่ผมเล่นผมก็เล่นได้ประมาณ เดือนกว่านะผมเกือบ2 เดือนแล้ว ตอนที่มาเล่นแรกๆคือไม่รู้อะไรเลยนะผมเดี๋ยวผมจะมา แนะนำนะผมตั้งแต่แบบว่า สมัครใหม่เลยนะผม พอเราสมัครแล้วเราต้องทำอะไรบ้างเพราะตอนนี้ผม เล่นแรกๆนะผม คือเข้ามาในเมืองนี่งงมากนะผมแบบเล่นไม่เป็น ก็ค่อยๆไปค่อยๆอะไรนะผม กว่าจะเป็นก็ <laughs> ท้อนะผมเลิกเล่นหลายรอบเลยนะผม NPC หายากพอสมควรนะผมเคยถามแอดมินเขาบอกว่ามีอยู่50จุดนะผมอยู่ใน ประเทศLS นะเห็นไหมครับผมตรงนี้ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่า ไปดูกันนะผมขายได้หรือเปล่า ขายไม่ได้นะผมแบบนี้มีคนขายไปแล้วไปใหม่ เงินแดงเอาไปทำอะไรนะผมเราสามารถเอาไปแลกให้เป็นเงินเขียวได้แล้วก็เอามาค้าพวกแหวนกุญแจอาวุธต่างๆนะครับผม แต่ส่วนมากเขาจะไปแลกเป็นเงินเขียวกันมันจะได้คูณ2นะถ้าเราเอาไปแลกกับสภานะผม ถ้าแลกกับ NPC ก็จะได้1เท่า ได้แค่คูณ1เท่านั้น แต่ส่วนผมเป็นคนชอบเก็บสะสมนะผมสะสมเงินแดง กับปูนนะปูนก็น้อยนะผม ปูนมันไม่เยอะ หายากนะผมบางทีก็ไม่เจอเลยนะ ลองวิ่งไปดูนะผม คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะผม ต้องมีตำรวจ2คนเอ้ย ของหมดเลอะ ต้องมีตำรวจ2คนนะถึงจะขายได้ นี่เจอละคนหนึ่ง ขอให้ขายได้เถอะ อย่างนี้คือขายได้นะอันนี้คือขายกัญชานะผม อันนี้อะไรไม่รู้ผมไม่เคยเห็นนะอันนี้คือเป็นยาแดงนะผม นี่ ก็รอโหลดไปนะถ้า ขายไม่สำเร็จมันก็จะขึ้นว่าสำเร็จนะถ้าขึ้นสำเร็จก็เราจะได้เงินแดงนะผมก็900ถึง 1,200แล้วก็รอดูตำรวจด้วยนะผมตำรวจจะมาตอนนี้แหละ อันนี้คือขายไม่สำเร็จนะผมก็ต้องไปหาที่อื่นต่อ แล้วเราขายไม่สำเร็จมันจะติดหน่วง 10 วิ เหมือนรอให้ตำรวจมานะผม ผมก็ไม่อยากเจอตำรวจนะแต่บางคนก็ชอบนะผมตำรวจไล่ เขาชอบขับหนีคือเขาขับเก่งๆนะผมรถแรง ส่วนผมชอบทำงานดำแต่ไม่ชอบหนีตำรวจ ก็ประมาณนี้ถ้าเราขายได้เมื่อกี้ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะแล้วก็จะเป็น จำนวนเงินนะผมขึ้นมา มีรถขึ้นไปเมื่อกี้นะผมน่าจะไปขายเหมือนกัน ผมหลงทาง มันจะอยู่ตามซอกๆตามในหลืบนะผม ถ้าคุณแบบว่าขยันขยันขับรถหานะโหสบายเลยนะผม นี่ผมว่าขับมาตั้ง <coughs> นานละเจอแค่ไม่กี่ตัวเองนะ นี่อีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่ามีคนขายหรือยังนะครับผม ไปดูกัน เดี๋ยวมันก็หายนะมันมาให้หายขายได้นะผมมาดูกันว่าจะ สำเร็จหรือเปล่านะผมหรือจะโดนตำรวจไล่ ลุ้นนะครับผมลุ้น ถ้ายินเสียงรถตำรวจมาก็เรียบร้อยนะผม อันนี้คือเราขายสำเร็จนะผมได้ 1,000 บาทไปรีบเอาไปเก็บนะผม ส่วนบางคนเขาก็วิ่งเอาไปขายต่อนะเขาเอามาทีละเยอะๆเลยนะ แต่ผม หนีตำรวจไม่เก่งนะผมก็ขายเม็ดนึงแล้วก็วิ่งเอาไปเก็บทีหนึ่ง ปกติเราจะไปเก็บไว้ในรถอีกคันนึงก็ได้ถ้าเรามีรถหลายคันนะแล้วก็เอาเข้าโรงนะผม แต่ผมวิ่งไปเลเวลเลยนะผมเอาของไปเก็บในเซฟ ปลอดภัยกว่านะ โชคดีไปนะผมที่ไม่โดนตำรวจไล่นะ ถ้าตำรวจไล่นี่โอกาสหนียากมากนะผมรถตำรวจเซิร์ฟนี้แรงนะผม แล้วก็เขาฝีมือการขับรถดีแล้วเขาตามติดๆเลยนะขนาดผมวิ่งหนีภูเขาข้ามภูเขาเป็นลูกๆเขายังวิ่งตามเลยนะผม ไปเดี๋ยวไปเก็บกันนะผมแล้วก็จบคลิปนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นสอนเกี่ยวข้าวนะผมเกี่ยวข้าว แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนการแบบสมัคร ID ใหม่แล้วก็ ทำยังไงนะผมบริหารเงินยังไงนะผม ว่าเริ่มเข้ามาในเมืองเราต้องทำยังไง ผมกว่าได้ R32 มาก็โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะผม ส่วนบางคนก็พกมาหลายๆเม็ดเลยนะแล้วก็ขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเจอตำรวจเขาก็หนีกันเขามี จุดเหินหนีจุดอะไรกันหลายๆอย่างนะ แต่ผมก็ไม่มีเลยนะผมขับเรียบๆอย่างเดียว ไปเดี๋ยวไปเก็บกันนะผมแล้วก็เดี๋ยวจบคลิปส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันผมน่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ เกี่ยวข้าวนะผมแล้วก็เดี๋ยวจะสอนทำทุกอาชีพเลยนะผมที่มีในเซิร์ฟนี้ นะครับผมไปเก็บ ผมก็ทำแบบนี้นะเก็บได้มาแล้วก็มาเก็บได้แล้วมาเก็บคือถ้าเราโดนจับไปเราจะโดนยึดนะผมนี่ตอนนี้ก็มีอยู่ 40,000 ที่แรกมี 50,000 กว่าบาทนะผมอะไรผมค้าไปเมื่อคืน
ใช่กูตีไม่เบสติดแล้วด้วย
นี่ครับผมก็มาเก็บแล้วก็เอามาคราฟยาใหม่แล้วก็ไปนะหรือว่ากัญชาแล้วก็จะ
ตอนนี้ขอเชิญหน่อยแล้วกัน
มีใครม
ได้
ี
400 ถึง
ไดมอนด์ไหมครับกับทอง
900 นะผม
<laughs> มีใครมีเหล็กกระทองไหมครับ
มีใครมีไดมอนด์กับทองไหมครับ
โทมัสมีปูนเปล่า
เราสามารถคุยกันได้นะผมเซิร์ฟนี้
เอาเท่าไหร่ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะ อาจจะเป็นช่องใหม่นะผมเริ่มหัดเล่นใหม่ๆก็ เป็นไปด้วยกันนะเดี๋ยวผมจะไปขาย ยาแดงต่อเรื่อยๆนะผมเพราะว่าตำรวจยังมีอยู่2คนนะเซิร์ฟนี้ตำรวจจะมาเป็นพักๆนะผมตำรวจเขาน้อยนะก็เลยต้องรีบขายนะผม ครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปก็เป็นงานขาวนะผมอาจจะทำเกี่ยวข้าวเก็บมะเขือเปรี้ยวหรืออะไรอย่างหลายอย่างนะผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ